กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับท่าน ได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับท่านทีแรกว่าจะมาเอามาให้พี่เพื่อนน้องท่านดูตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับท่านแต่ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านเพราะว่าผมทำงานไปด้วยครับมันก็เลยเวลาน้อยหน่อยครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับท่าน เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน แต่ก็เห็นความคมชัดแจ๋วอยู่นะครับท่านโดยเฉพาะตัวหนังสือเห็นชัดเจนเลยนะครับสังเกตดูดีนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดแจ๋วมากนะครับท่าน เหรียญแบบนี้หายากพอสมควรครับเพราะว่าปกติแล้วรอยบุบรอยบี้เนี่ยจะอยู่ตรงขอบวงกลมนี่ครับขอบเหลี่ยมข้างด้านนอกนี่ครับท่านไม่เห็นมีเลยครับท่านมันมีอยู่แต่น้อยมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านมันมีทุกเหรียญนะครับแต่น้อยมากสำหรับเหรียญนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับแบบนี้บอกตามตรงเลยว่ามันหายากพอสมควรครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่นะครับผมดูคู่มือไปด้วยนะครับแล้วก็ มือก็มาจับอยู่ที่เหรียญนี่ครับ ดูที่เหรียญด้วยแล้วก็ดูที่มือด้วยครับ มันถึงว่า รู้ว่า จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดแจ๋วไหมสวยงามมากนะครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับแบบนี้ครับคมชัดแจ๋วมากครับท่านก็มีรอยขูดขีดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน ใครๆก็หาว่าผมดัดเสียงครับผมดัดเสียงได้ไงครับท่าน ดัดเสียงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับท่านเจ็บคอนะครับผมทำไม่ได้จริงๆครับท่าน คงต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนๆน้องๆท่านด้วยนะครับท่านมันออกแปลกๆยังไงครับ ใช่ไหมครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองครับเหรียญที่มันได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านดูเท่าที่ดูนี่ครับดูใกล้ดีกว่านะครับเห็นชัดเจนกว่านี่ครับไม่มีการสึกหรอนะครับท่านดูใกล้ไปเลยครับ ไม่มีการสึกหรอนะครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเหรียญนี้รอยบุบรอยบี้ตรงกลางไม่มีครับแต่ขอบเหลี่ยมนะมีแน่นอนครับท่านแต่น้อยมากนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ถ้าหลุดมือลงมาแล้วรับรองว่ามีกระแทกพื้นก็เอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับท่านนั่นแหละครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับท่านประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพ.ศ. 2535ครับท่านโอ้โหครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านเกือบติดครับสำหรับปี2535เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราเบียนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ จุดเด่นที่จะน่าเก็บสะสมคือปีพ.ศ.ครับปี2535นี่นะครับท่านนี่แหละจุดเด่นที่น่าเก็บสะสมครับท่านเพราะผลิตน้อยนะครับ จำ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปี2535เนี่ยอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่านสูงกว่ากันนะครับสำหรับ300 บาทนี่ไม่ธรรมดานะครับท่านสูงทีเดียวครับท่านสำหรับ จำนวนการผลิตทั้ง13 ล้านเศษๆเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 60 บาทเลยนะครับ